คุณพรพรักนะครับ ไป มาขึ้นเลย ดันขึ้นไปครับ โคนขึ้นครับ ดันจันไว้ครับ โอ้ จะมาตีฝั่งนี้เว้ย โคนขึ้นครับ เปี้ยขึ้นไป มาขึ้นไปครับ อืมเขาจะมาทิ่มเราเราเว้ยเรากินไปก่อน กินไปก่อนนะครับ เอาม้ามากิน ทำอะไรอะม้ากินทำไม ทิ่มขึ้นไปดิครับ ทิ่มขึ้นไปเลย กินครับผม นี่ กินครับผม ไปครับ อยู่ตรงกลางเลย บูเลต หลังผาน หลบดีครับ น้องม้ามาไหม ทิมเลยครับผม อืม ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ไหนแม่งทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ๋อจะมากินโคนตัวบน อือฮึ โคนเราแม่งบูโคตรสูงอ่ะบุกแม่งสูงขึ้นไปมาก เนาะไม่ยอมกินเราจะไปกินเบี้ยตัวนั้นแทน งั้นงั้นพี่ก็เอาม้าไปแล้วกัน ไปมาครับ <laughs> กินครับ โอเค มาขึ้นไปเลยดีไหม อย่าเพิ่งแล้วกัน ดันไล่มาตัวนี้ไปก่อนดีกว่า ไปครับ อืม ลงมาลุกได้เว้ย ลงมาลุกแล้วก็กินเบี้ยได้ ถ้าอย่างงั้นก็ทิมตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน อืม หนีเลยเชียวนะ หนีเชียวนะ ไปครับ ถอยลงมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะดันตรงตรงขึ้นขึ้นไปกินมานะครับ อืม ถือว่ารู้งาน ไปครับ เม็ดไป เฮ้ย โคนจะมาแล้วเว้ย ผมดันยันขึ้นไปก่อนดีไหมเนี่ย หรือว่าจะกินไปก่อนดี อ่ะ กินไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ไม่สนใจเลย มากินมาอย่างเดียว งั้นกินลุกเข้าไปครับ อือฮึ กินเข้าไปครับ โอเค ลุกซ้ำอีกที ไปครับ ลุกกินเลือ เฮ้ย แม่งเป็นไปตามที่ผมคิดเลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยว แยกหน่อย แยกหน่อย ปิดครับ ปิดครับ เอาละมา ได้เวลาละ ได้เวลา ทำไรอ่ะ จะมากินพี่เหรอ มาครับ จริงๆเขาน่ากระโดดมามาไล่โคนนะเมื่อกี้ อืม งี้เลย ลุกจนไหมว่าตานี้ยังไม่จนเว้ย ผมงี้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชม แม่งบังคับละกินเรือ เรือไม่หนีเสร็จฟรี เอ้ยเรือมันหนีไม่ได้นี่หว่า อ๋อเรือมันหนีไม่ได้นะครับ โดดมามาต่อกินก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลูกกินโคนอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม เปิดลูกกินโคน น่าจะยับเยิน ไล่มาครับ ตายแล้วโดนแดก <laughs> เฮ้ย โดนกิน อ่ะดันขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปก่อน ลุกเข้าไป กินมาครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป อือฮึ ไปครับ กระเดิบทีละตา อืม จะทำอะไรเนี่ย อือฮึ อ่ะ ลุกก่อนหนึ่งที ตายเปล่านะ ยังไม่ตาย ทิมลุกเข้าไปอีกหนึ่งที ยังไม่ตาย หมีตัวนี้จะพิ้วตรงไหนได้อีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอหงายก่อนแล้วกัน ร้อยม้าเขาหนีไปก่อนนะครับ ตอนนี้ม้าเขามันเกะกะอยู่ ไงเร็ว ม้าหนีเร็ว รอม้าเนี่ย โอเค ม้าหนีก็เสร็จละ เข้าทาง เข้าทางผมแหละ ลุกเข้าไปเลย เอา ผิดแผนว่าท่านผู้ชม ลุกไม่ได้ เม็ดแม่งอยู่ ลุกไม่ได้ครับ เม็ดเขาอยู่นะครับ อ่ะ มา ลุกอีกทีหนึ่ง เฮ้ยได้นี่หว่าหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง มันต้องมีเม็ดอีกตัวหนึ่ง นะเอาเม็ดไปดันตัวบน ลูกตัวบนเป็นไงเนี่ยลูกตัวบนหนีไปไหน อืมอ่ะลูกตัวบนก่อนลูกตัวบน หนีได้ว่ะแซงเว้ย ไงเข้าไป ไหนน้องม้าน้องม้าจะหนีไปไหน มาต้องขยับแล้ว มาขยับไปตานั้นไปครับ โอเคไปครับ ไล่บีบมาไปเรื่อยๆนะครับให้มามันไปกระเด็นไปไกลๆเดี๋ยวเราจะล่อล่อล่อกินเม็ดนั่นเอง โอเค ทีมครับทีมครับ ปฏิบัติการล้อมน้องมานะครับ แต่งั้นไปกินเม็ดครับ <laughs> ล้อมน้องมานะครับ โอเค ไปครับไปครับไล่ตบมาแล้วครับ ปฏิบัติการไล่ตบน้องมานะครับ ตาย กินนี้ครับรออะไร ไปดันขึ้นไป ไปครับเม็ดไป ไปครับผมหมุน <laughs> ไปครับ เอาเม็ดทิ่มได้นะเป้าทิ่มไหม เม็ดทิ่มนะครับไปครับกระเถิบนะครับ ถอยลงมาข้างล่างครับ โอเค จอดตรงนี้ไว้ดีกว่า ลุกเข้าไปครับ เหลือรูเดียวแล้วสินะ กินฟรีหน่อยดีกว่าลุกเข้าไปครับ ฟรีไหมนะ ไปครับ อือฮึ กินครับผม โอเคลุกเข้าไปหนึ่งเท ลงมาด้านล่างเลยครับ ขึ้นไปครับ เขาเป็นเบี้ยผูกหมดเลยนะ โอเคดันขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว ลุกเข้าไปครับ โอเค ดันขึ้นไปหนึ่งตา ไปครับผม <laughs> ให้มีหนีรูเอ้ยให้มันมีรูหนีด้านล่างสินะ เดี๋ยวหลอกล่อเขานิดๆนะครับ โอเคไปลงมาล็อกตรงนี้ โอเคลุกเข้าไปครับ ไปครับผม โอเคถอยลงมาถอยลงมา บังคับให้เขาจะต้องเปิดเบี้ยนะครับ เพราะว่าไม่เปิดเบี้ยก็จะโดนเบี้ยฟรีอยู่ดีหนึ่งตัวกินเข้าไป กินลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ มาครับ เปิดเบี้ยไหมหรือว่าจะขุนขึ้นไปข้างบน โอเคเปิดลุกเข้าไปครับ อืม ไปครับผม ไปครับ ขังแล้ว ต้องเปิดเบี้ยแล้ว บังคับให้เขาเปิดเบี้ยนั่นเอง ลุกเข้าไปเลย ลุกเข้าไปอีกหนึ่งที <laughs> นับแล้วเว้ย โอเค อ่ะ นับไป นับไป ไปครับ รอเขาเปิดเบี้ยนี่แหละ เราจะได้กินเบี้ยหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม ผมเลยบังคับเขาอย่างเงี้ย โอเค อย่างงั้นก็ไปครับคุณไป โอเค ไปครับ รอให้เขาเปิดเบี้ยนั่นเอง โอเค ไปครับ ดันกันไปครับ อืม อ่ะ กดไว้ ไปครับ โอเค ดันลงมาครับ ดันลงมา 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 ไปครับผม ไปครับผม อืม โอเค อ่ะ ไปล็อกไว้ตัวนี้ กินเบี้ย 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 โอเค ไปครับ อ้อม ลุกเข้าไปครับ เขาต้องขึ้นอย่างเดียว อ่า มีการลงมา ลุกเข้าไปอีกถึงที ไปครับ ตีสนิทหน่อย ดันขึ้นไปหนึ่งที อือฮึ อ้อมครับ โอเค